เรื่องของ TikTok เนี่ยกลับกลายเป็นเรื่องของเป็นการต่อสู้กัน นะครับเป็นการต่อสู้กันระหว่างมหาอำนาจ TikTok กลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองในการต่อสู้กันระหว่างทรัมป์กับจีน และสถานการณ์ตอนนี้ก็กำลังหนักขึ้น อย่างเต็มรูปแบบสงครามไวรัสสงครามทางการค้าสงครามอาวุธที่กำลังเฉิดฉายนะหนักอยู่ณปัจจุบันก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีอย่างไรก็ตามสถานการณ์ที่กำลังหนักขึ้นขณะนี้นะคนกำหนดสถานการณ์อยู่ที่ทรัมป์นะฮะเรื่องโควิด -19 เรื่องวัคซีนเนี่ยทรัมป์จะเป็นคนกำหนดสถานการณ์ว่าเมื่อไหร่ วัคซีนโควิด -19 จะออกมา สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจมาเริ่มต้นสถานการณ์ UN กำลัง ชักหนักแล้วนะครับ มีการเตือนอาจจะต้องมีการล็อกดาวน์รอบ 2 อังกฤษนะครับ หลังจากที่ฝรั่งเศสติดเชื้อโควิด -19 วันเดียวนะนับหมื่นราย นะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแห่งราชอาณาจักรมีการเตือนว่าประเทศของเขากำลังอยู่ในสถานการณ์โควิด -19 ที่เกิดการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วและจนถึงขั้นต้องมีการล็อกดาวน์รอบ 2นะครับหากว่าประชาชนไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบ นะครับต่างๆที่ออกมาเพื่อสกัดการแพร่ระบาดขณะที่ฝรั่งเศสตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวัน นะครับกลับมาสูงลิ่วอย่างต่อเนื่องนะครับอยู่ในระดับ เหนือกว่า 10,000 รายต่อวันตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อโดยรวมก็ มากกว่า31ล้านคนไปแล้ว นะครับ ในขณะที่ พ่ออินเดียอยากได้ลูกชายจัดเอามีดผ่าท้องเมียดูเพศทารก แปลกดีเหมือนกันนะตำรวจในอินเดียเผยแพร่ รายละเอียดคดีสยองพ่อรายหนึ่งซึ่งได้ มีลูกสาวแล้ว5คน ถูกกล่าวหาใช้มีด ผ่าท้องภรรยาที่กำลังตั้งครรภ์เพราะว่าเขาต้องการดูว่าเด็ก นะในท้องเป็นเพศชายหรือไม่ นะครับเหตุการณ์ที่น่าตะลึงเกิดขึ้นใน บ้านเนกปุระในรัฐ อุตตรประเทศทางภาคเหนือของอินเดีย นะครับโดยพ่อคลั่งรายหนึ่งใช้อาวุธมีดคมกรีดภรรยาวัย 35 ปีส่งผลทำให้เธอได้รับบาดเจ็บสาหัส ครอบครัวของเหยื่อนะครับได้ เอาตัวผู้หญิงรายนี้ซึ่งตั้งครรภ์6 เดือนนำไปโรงพยาบาลพบว่าสามีทำอย่างสยดสยองเพียงเพื่อต้องการรู้ว่าเด็กในครรภ์เป็นเพศชายหรือเพศหญิงต่อมาสามี นะครับของเหยื่อถูกตำรวจทำการจับกุมและอยู่ระหว่างการสืบสวนจูงใจ นะครับแต่ก็รายงานข่าวไม่ได้ระบุว่าเพศในครรภ์นะฮะของเด็กนั้นเป็นเพศหญิงเพศชาย แปลกเหมือนกันนะฮะเรื่องแปลกๆในอินเดียแบบนี้ก็มีเหมือนกัน ในขณะที่พม่าการติดเชื้อโควิด -19 ปรากฏว่าติดเชื้อวันเดียวพุ่งสูงขึ้นนะครับ671 รายล่าสุดตั้งแต่การระบาดสั่งผู้คนในย่างกุ้งห้ามออกนอกประเทศข้ามออกนอกบ้านนะครับ พม่ามีคำสั่งให้ประชาชนในย่างกุ้งในเมืองใหญ่สุดของประเทศงดการออกจากบ้าน นะครับ Stay at home นะครับจากรายงานของผู้ติดเชื้อโควิด -19 นะรายวันพุ่งสูงสุดนับตั้งแต่มีการแพร่ระบาดเกิดขึ้นในพม่า อินเดียก็ยังหนักนะฮะโควิด -19 จัดว่าหนักเลยในขณะที่ผู้อำนวยการ สำนักงานอวกาศอ้างดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์ นะครับรัสเซีย นะครับ ไม่ได้ประกาศอิทธิพลทางดินแดนนะบนโลกเท่านั้นล่าสุดแม้แต่ดาวศุกร์ก็ถูกอ้างว่าเป็นดาวเคราะห์ของรัสเซียไปแล้ว ผู้อำนวยการสำนักอวกาศรัสเซีย นะครับได้ออกมาเผยแพร่สัปดาห์ที่แล้วแผนการส่งยานไปสำรวจดาวศุกร์อีกครั้งโดยมีภารกิจนอกเหนือจากโครงการ วีเนล่าดีนะครับซึ่งทำร่วมกับสหรัฐอเมริกา สำนักข่าวทัสนะครับอ้างคำพูดของโรโกชินนะครับ ในงานแสดงเทคโนโลยีนะเขาก็บอกว่าเป็น ดาวเคราะห์ดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นของรัสเซียว่าง่ายๆนะก็เป็นหมากทางการเมือง ในสหรัฐอเมริกานะครับในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็ปรากฏว่าประธานาธิบดีทรัมป์เจอดีฮะส่งวัสดุใส่สารส่งถึงทรัมป์รวมถึงนะต้องสงสัยขณะมีการพกปืนข้ามชายแดน นะครับผู้หญิงคนหนึ่งต้องสงสัยพกวัสดุนะจดหมายบรรจุสารพิษ ไลซินจ่าหน้าซองประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ถูกจับตัวได้บริเวณ ด่านชายแดนนะในนิวยอร์ก นะ ระหว่างที่เธอพยายาม ข้ามจากแคนาดาเข้าสู่สหรัฐอเมริกาจากการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่ที่บังคับใช้กฎหมายในอเมริกัน หญิงรายนี้ยังพกปืนและพยายามที่จะข้ามชายแดนแคนาดาสู่สหรัฐอเมริกาถูกจับกุมได้ โดยเจ้าที่และคาดว่าอัยการ ในสหรัฐอเมริกาในวอชิงตันดีซีจะแจ้งข้อกล่าวหากับเธอ นะครับนี่ก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้น ซุงะนะหรือทรัมป์นะทางโทรศัพท์นะ ซูงะหรือหารือทรัมป์ทางโทรศัพท์ครั้งแรกหลังจากที่ดำรงตำแหน่ง สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่า นายกรัฐมนตรี โยชิฮิเดะซูงะนะครับ แถลงว่าเขาและประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ร่วมกันหารือทางโทรศัพท์เป็นครั้งแรก หลังจากรับตำแหน่งนะกลางสัปดาห์ที่ผ่านมายืนยันทั้งคู่จะร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด นะครับ รอยเตอร์รายงานว่าช่วงการสนทนาของทั้งคู่กลางแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับจีน ผู้ช่วยรัฐมนตรีหัวหน้าเลขาคณะรัฐมนตรีในญี่ปุ่น นะครับกล่าวในการรายงานปฏิเสธข่าวสั้น แต่ปฏิเสธที่จะให้รายละเอียดนะครับว่าคุยกันเรื่องอะไรนะครับในขณะที่เขามีการตกลงกันเรื่องความสัมพันธ์ทางทวิภาคี ในด้านการพัฒนาวิธีการรักษาโควิด -19 และร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดในประเด็นของเกาหลีรวมไปถึงพลเมืองญี่ปุ่น ที่ถูกเกาหลีลักพาตัวไปหลายสิบปีก่อนนี่ก็เป็นการร่วมมือหลังจากที่ชินโซอาเบะลาออกซูงะ มาทำหน้าที่แทน อินเดีย โควิด -19 ระบาดไม่พอฮะอาคารถล่ม นะในอินเดียตายไป8ติดในซากอีกหลายสิบคน มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย8คนในอินเดียนะครับเมื่อที่พักอาศัย3ชั้นพังถล่มลงมาในช่วงรุ่งสางของวันจันทร์นะครับขณะที่เจ้าหน้าที่บริหารจัดการภัยพิบัติเชื่อว่ามีชาวบ้านอีกราว25คนถูกฝังในซากปลักหักพัง ในขณะที่สุดอึ้งอินโดนีเซียหนุ่มวัย15ปีถูกบังคับแต่งงาน นะกับสาววัย12ปีสาเหตุเพราะกลับบ้านค่ำเฮ้ยนะแปลกดีเหมือนกันนะหนุ่มวัย15ปี จาก ลอมบ็อกของอินโดนีเซียถูกพ่อแม่ฝ่ายหญิงจับเข้าพิธีแต่งงานกับแฟนสาวอายุแค่12ปี สาเหตุเพราะแอบพากันเที่ยวและกลับถึงค่ำไปหน่อย แม้ฝ่าย จะพยายามรณรงค์ต่อต้านการสมรสนะครับตั้งแต่วัยเด็กแต่อินโดนีเซียดูเหมือนจะไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับล่าสุดก็เกิดขึ้นก็เป็นเด็กมัธยมวัย15ปี แฟนพาแฟนสาวมัธยม12ปีเนี่ยไปเที่ยวที่เซ็นทรัลลอมบ็อกจังหวัดนูซาเติงกาลาตะวันตกฝ่ายชายซึ่งมีชื่อย่อว่าเอสถูกบังคับให้แต่งงานกับหญิง นะเด็กหญิงหลังจากที่ทั้งคู่ตกลงเป็นแฟนกันได้แค่4วัน <laughs> นะสาเหตุเพราะทั้งสองฝ่าย ฝ่าจารีตประเพณีท้องถิ่นด้วยการออกไปเที่ยวกลับมาถึงบ้านช้าเกินไปซึ่งคำว่าช้านั้นหมายถึงหลังพระอาทิตย์ตกนะครับพิธีแต่งงานเกิดขึ้นนะเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วกลายเป็นคลิปไวรัลนะครับที่ถูกอย่างส่งต่ออย่างกว้างขวางในอินโดนีเซีย นะครับหลายข่าวหลายสำนักระบุว่าพ่อแม่ต่างฝ่ายหญิงต่างรบเร้าให้ครอบครัวฝ่ายชายจัดพิธีสมรสให้ถูกต้อง หลังจากหนุ่มนะพาลูกสาวไปส่งที่บ้านตอนทุ่มครึ่งซึ่งถือว่าผิดธรรมเนียม นะฮะฝ่ายผู้ปกครองก็ทำการเจรจาขัดขวางเรื่องนี้แต่สุดท้ายก็ ต้องปฏิบัติตามประเพณีที่เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ 12 ที่ผ่านมา 12 กันยายน โดยไม่ได้อนุญาต จากสำนักงานกิจการศาสนา ซึ่งมีหน้าที่อนุญาตสมรสตามกฎหมายในอินโดนีเซียนะครับประเพณีนี้ถูกปฏิบัติสืบทอดกันมาในหมู่ชาวซาซักนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในบนเกาะลอมบ็อกนะครับช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาประเพณีนี้ถูกสังคมเพ่งเล็งวิพากษ์วิจารณ์ว่าลักพาตัวเจ้าสาว เนื่องจากฝ่ายหญิงมักจะถูกฝ่ายชายที่ต้องการแต่งงานกับเธอลักพาตัวออกไปจากบ้าน นักวิจัยทางสังคมมองว่าปัจจุบันการกระตุ้นให้เกิดการแต่งงานในวัยเด็กเกิดมากขึ้น จากข้อมูลของสหประชาชาติระบุว่า31%ของหญิงอายุ 19-24 ปี ในจังหวัดนูซา เติงการาจังหวัด ทางตะวันตกแต่งงานก่อน 18 ปี แม้กฎหมายอินโดนีเซียจะกำหนดอายุ 19 ปีสำหรับเด็กหญิงที่จะเข้าพิธีแต่งงาน แต่พ่อแม่ก็ยังสามารถร้องขอยกเว้นเพื่อให้เยาวชนและหญิงที่อายุต่ำกว่าเกณฑ์ นะแต่งงานตามความเชื่อทางศาสนาได้นะครับขณะที่บางครอบครัวเลือกจัด พิธีงานแต่งงานตามประเพณีแทนนะก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นแปลกๆนะฮะ ในขณะที่อินเดียโรคระบาดอย่างหนักก็มีการเปิดทัชมาฮาลนะฮะรับนักท่องเที่ยวแม้โควิดระบาดอย่างหนักเลย นะครับทัชมาฮาลก็ปรากฏว่าอนุสรณ์สถานแห่งความรักสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของอินเดียเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวอีกครั้ง หลังจากถูกปิดไปนาน 6 เดือน ท่ามกลางตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในแดนประตะเพิ่มขึ้นวันละ 100,000 คน และไม่มีท่าทีว่าจะลดลงจากจุดพีค อินเดียตอนนี้เป็นอันดับ 2 ของโลกแล้วนะครับ ขึ้นและแซงบราซิลเข้าไปแล้ว ในขณะที่ปัญหาเรื่อง TikTok เนี่ย นะครับซึ่งปรากฏว่าไบเดนจวกทรัมป์นะฮะ ปัญหา นะฮะไบเดนก็ จวกทรัมป์ แต่งตั้งผู้พิพากษาสูงสุดนะครับก่อนวันเลือกตั้ง นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์กับสำนักข่าวเอเจนซี่ผู้สมัครเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาจากพรรคเดโมแครตล่าสุดออกมาเรียกร้องไม่ให้สวรีพับลิกัน นะครับผู้ที่ถูกเสนอชื่อคนใดเข้ามารับตำแหน่งผู้พิพากษาสูงสุดของสหรัฐแทนตำแหน่งที่ว่างลงหลังจากการเสียชีวิตของ รูธเบเดอร์ กินสเบิร์กหรือ RBG พร้อมชี้ว่าผู้นำสหรัฐอเมริกาฉวยโอกาสแต่งตั้งก่อนวันเลือกตั้งสหรัฐอเมริกาซึ่งถือว่าเป็นการใช้อำนาจโดยมิชอบนะครับมาที่เรื่อง TikTok เลย นะครับ TikTok เนี่ยปรากฏว่าหลังจากที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับโดยเฉพาะทรัมป์เนี่ยบีบให้จีนจะต้องขายเนี่ยปรากฏว่าไบเดน นะครับยันถือหุ้นใหญ่ที่สุดใน TikTok Global นะเตรียมจะขายหุ้น IPO นะครับ ไบเดน บริษัทแม่ของ TikTok นะครับในจีนยืนยันว่าผู้ถือหุ้นใหญ่ถึง80% TikTok Global นะครับบริษัทที่ตั้งขึ้นใหม่เพื่อคุมกิจการ TikTok ในสหรัฐอเมริกา โดยถูกปฏิเสธจากฝั่ง Oracle แล้วก็ Walmart ที่ระบุว่าอำนาจบริหาร Apple แชร์วิดีโอฮิตตกอยู่ใน มือของนักลงทุนอเมริกันภายใต้ดีลที่ได้รับการอนุมัติจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เซ็นคำสั่งเมื่อ 14 สิงหาคมขีดเส้นใต้นะครับให้ไบเดนขายกิจการ TikTok ในอเมริกันนั้นก็ภายใน 90 วันโดยอ้างนะครับกังวลว่าจะเป็นการละเมิดข้อมูลส่วนตัวของชาวอเมริกันกว่า 100 ล้านคน ที่ใช้แอปนี้ที่อาจจะถูกส่งต่อไปยังพรรคคอมมิวนิสต์ของจีน ล่าสุดสหรัฐอเมริกาได้มีการออกมาระบุว่าพร้อมสนับสนุนข้อตกลงความสัมพันธ์ระหว่าง TikTok กับ Oracle และ Walmart ซึ่งหากทำสำเร็จลุล่วงก็จะทำให้กิจการของ TikTok ในอเมริกันอยู่ภายใต้การดูแลของ TikTok Global นะครับ ซึ่งคาดว่าจะตั้งขึ้นที่รัฐเท็กซัสและมีการจ้างพนักงานอย่างน้อย 25,000 คน นะครับอย่างไรก็ตามแต่ละฝ่ายยังมีข้อมูลที่ไม่สอดคล้องกันมากนักโดยทางไบเดน ออกมาแถลงว่าบริษัทใหญ่ได้ถือหุ้นนะครับถึง 80% ใน TikTok Global นะครับ ในขณะที่ Oracle แล้วก็ Walmart ถือหุ้นอยู่ที่ 12.5 และ 7.5% ตามลำดับตามข้อมูลของ อำนาจบริหารใหญ่เป็นของ TikTok อยู่ในมือของชาวอเมริกันเป็นที่เรียบร้อยไบเดนอ้างว่านะครับเรื่องที่นักลงทุนอเมริกันถือหุ้น TikTok นะครับถือว่าเป็นเพียงข่าว TikTok Global เนี่ยเป็นเรื่องข่าวลือ นะครับทรัมป์ก็ ปรากฏว่า ไบเดนยืนยันว่า TikTok Global มีแผนที่จะขายหุ้นต่อสาธารณชนเป็นครั้งแรกนะครับก็ยอมขายหุ้นพร้อมเปิดเผยรายชื่อบอร์ดรายชื่อจางอี้หมิงนะครับประธานไบเดน ดัก แม็กมิลลอนนะครับ CEO ของ Walmart และผู้อำนวยการชุด ปัจจุบันนะของไบเดนด้วยไบเดนย้ำว่าดีลครั้งนี้ไม่เกี่ยวกับการถ่ายโอน นะครับ อัลกอริทึมหรือเทคโนโลยีต่างๆให้กับผู้ซื้อต่างชาติแต่ Oracle สามารถที่จะตรวจสอบรหัสฉบับของ TikTok ในสหรัฐอเมริกาได้ ในลักษณะเดียวกันที่บริษัทอเมริกันอย่าง Microsoft มีการแชร์รหัสต้นฉบับผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีของจีนทรัมป์นะครับเผยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่า ข้อตกลงระหว่าง TikTok กับ Oracle และก็ Walmart รวมถึงให้การสนับสนุนการศึกษาในสหรัฐอเมริกากว่า 500 ล้านดอลลาร์สหรัฐแต่ไบเดนอ้างว่า วงเงิน 500 ล้าน ที่ TikTok Global นะครับ จะจ่ายให้กับบริษัทคลังกระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริกานั้นเป็นการประเมินรายได้ และภาษีบริษัท จะจ่ายในช่วง 2-3 ปีข้างหน้าไม่ได้เกี่ยวข้องกับข้อตกลงที่มีการจับมือกับ Oracle แล้วก็ Walmart เกิดขึ้น สรุปก็คือว่าจำเป็นต้องขายทรัมป์ก็บีบสุดๆเรื่องของ TikTok เนี่ยกลับกลายเป็นเรื่องของเป็นการต่อสู้กัน นะครับเป็นการต่อสู้กันระหว่างมหาอำนาจ TikTok กลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองในการต่อสู้กันระหว่างทรัมป์กับจีน และสถานการณ์ตอนนี้ก็กำลังหนักขึ้น อย่างเต็มรูปแบบสงครามไวรัสสงครามทางการค้าสงครามอาวุธที่กำลังเฉิดฉายนะหนักอยู่ณปัจจุบันก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีอย่างไรก็ตามสถานการณ์ที่กำลังหนักขึ้นขณะนี้นะคนกำหนดสถานการณ์อยู่ที่ทรัมป์นะฮะเรื่องโควิด -19 เรื่องวัคซีนเนี่ยทรัมป์จะเป็นคนกำหนดสถานการณ์ว่าเมื่อไหร่ วัคซีนโควิด -19 จะออกมาและข้อตกลงระหว่าง TikTok กับบริษัทของสหรัฐอเมริกานั้นทรัมป์บีบทำให้สหรัฐอเมริกาได้ประโยชน์สูงสุดตามหลักวาทกรรมที่ชื่อว่า American First หรือ American ต้องมาก่อนนั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศนะเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
สักวันดอกรักจะบานในใจคนไทยทั้งพ้องบทเพลงที่เราร่วมร้องมันคงต้องมีความหมาย ไม่ได้มาต่อสู้ หรือเรียกร้องสิ่งใด แค่เพียงหวังในใจ อยากเห็นคนไทยรักกัน จึงขอเป็นต้นกล้า บนพื้นดินแตกระแหง ท่ามกลางความขัดแย้งจะขอเป็นผู้แบ่งปัน เพื่อรักยังคงอยู่ เราจึงมารวมกัน มือจับมือประสานใจเกี่ยวร้อยดวงใจ จะขับขานบทเพลงเพื่อความหวัง ปลุกพลังที่ยังถูกซ่อนไว้ ความหวัง ครั้งนี้ดังลมหายใจ ของคนไทยผู้มีหัวใจรักแผ่นดิน จนกว่าดอกรักจะบาน ไม่ว่านานแค่ไหน ศรัทธาที่อยู่ในใจ ต้องไม่มีวันสูญสิ้นหัวใจต้องไร้เส้นแบ่ง ความหวาดระแวงต้องโบยบินเสียงแห่งความหวังต้องได้ยินทั่วทั้งใต้ฟ้าแผ่นดินไทย จะขับขานบทเพลงเพื่อความหวัง ปลุกพลัง ที่ยังถูกซ่อนไว้ ความหวัง ครั้งนี้ดังลมหายใจ ของคนไทยผู้มีหัวใจรักแผ่นดิน จนกว่าดอกรักจะบาน ไม่ว่านานแค่ไหน ศรัทธาที่อยู่ในใจ ต้องไม่มีวันสูญสิ้นหัวใจต้องไร้เส้นแบ่ง ความหวาดระแวงต้องโบยบินเสียงแห่งความหวังต้องได้ยินทั่วทั้งใต้ฟ้าแผ่นดินไทย จะขับขานบทเพลงเพื่อความหวัง ปลุกพลังที่ยังถูกซ่อนไว้ ความหวัง ครั้งนี้ดังลมหายใจ ของคนไทยผู้มีหัวใจรักแผ่นดิน จนกว่าดอกรักจะบาน ไม่ว่านานแค่ไหน ศรัทธาที่อยู่ในใจ ต้องไม่มีวันสูญสิ้นหัวใจต้องไร้เส้นแบ่ง ความหวาดระแวงต้องโบยบินเสียงแห่งความหวังต้องได้ยินทั่วทั้งใต้ฟ้าแผ่นดินไทย